สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่อง ตำนานเย่าเหลานะครับ อ้าวลืมบ่อนเสียงโอเคมาเจอกันในเรื่องตำนานเย่าเหลานะครับ ก็มาเจอกันในตอนที่6นะครับความเดิมจากตอนที่แล้ว เย่าเฉินหรือเย่าเหลาของเราเนี่ยก็ได้กำลัง ทดสอบการปรุงยานะในตระกูลสาขานะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจากดราก้อนซินเฉียง ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
ตอนที่6ตกตะลึง ขณะนี้การแข่งขันปรุงยาของสำนักศึกษาได้มีผู้ผ่านรอบคัดเลือกเพิ่มขึ้น นั่นคือลียานซิน จั่วหงเล่อขณะเดียวกันผู้อาวุโสก็กำลังหารือเกี่ยวกับผลการจัดลำดับของทั้งคู่ที่เพิ่งผ่านไปและได้คำตัดสินให้เป็นอันดับ2ของทั้งสองคนนี้แม้ว่าพวกเขาจะเป็นคู่แข่งกันแต่พวกเขาก็เป็นเพื่อนกันอันดับหนึ่งเป็นของเย่าทงไม่มีใครสามารถสั่นคลอนตำแหน่งของเขาได้ ไม่เลวเลยหากการรับรู้ทางจิตวิญญาณของข้าไม่ถูกหลอกล่อด้วยพลังเปลวเพลิงเพียงเสี้ยววินาที คุณสมบัติของเม็ดยาสีขาวของข้าต้องเป็นเม็ดยาระดับ3ชั้นสูงอย่างแน่นอน ยาเม็ดระดับ3ชั้นสูงเหรอ ฮ่าเจ้าอย่ามาล้อเล่นหน่อยเลยเมื่อตอนที่ข้ากำลังคุมเปลวเพลิงอยู่หากข้าไม่ทำผิดพลาดแล้วก็ข้าคงกลั่นยาระดับ3ชั้นสูงไปแล้วแน่ๆแต่ความจริงเคล็ดวิชาควบคุมเปลวเพลิงที่เจ้าบอกข้าเมื่อคราวก่อน ก็ไม่เลวเช่นเดียวกัน ข้าเพิ่งได้เรียนรู้เคล็ดวิชาใหม่มาก็ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นถึงเพียงนี้ ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเคล็ดวิชาการควบคุมเปลวเพลิงทันใดนั้นจู่ๆจั่วหงเร่อก็หันไปมองโดยไม่ได้ตั้งใจและสังเกตเห็นอะไรบางอย่างจนทำให้เขาเสียสมาธิเล็กน้อย นั่นมันอะไรกันไอ้หมอนั่นมีอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาด มีอะไรแปลกงั้นเหรอรียานซินก็หันศีรษะไปในทิศทางเดียวกันและเมื่อได้เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเขาก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย นั่นมันคืออะไร ภายในลานประลองการปรุงยามีคนคนหนึ่งกำลังใช้มือทั้งสองข้างสร้างตราประทับที่แปลกประหลาดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยดึงพลังปราณที่ละเอียดอ่อนมาซ้อนทับกันไว้ตรงหน้าในตอนแรกการซ้อนทับแบบนี้ไม่มีประโยชน์อันใดแต่หลังจากสร้างตราประทับมากขึ้นเรื่อยๆกลับเริ่มทำให้ผู้คนรู้สึกถึงออร่าที่น่าเกรงขาม เคล็ดวิชาหัดซ้อนทับหรือ เหล่าบรรดาผู้อาวุโสของตระกูลต่างพากันตกตะลึงเล็กน้อยเมื่อเห็นสิ่งนี้ ไม่ มันไม่ถูกต้อง มันมีความคล้ายคลึงกับเคล็ดวิชาหัดซ้อนทับอยู่บ้าง แต่แกนกลางของมันคือเคล็ดวิชาปราณอื่น ดวงตาของผู้โสเย่าหลานรู้สึกตื่นเต้น เพราะคนที่ใช้วิชาหัดซ้อนทับนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเย่าเฉิน เมื่อ2 ปีก่อน ศักยภาพของเย่าเฉินได้ถูกทำลาย จากการดึงพลังปราณออกมามากเกินไป เมื่อเย่าหลานได้ยินในเรื่องนี้ เขาก็ได้แต่ถอนหายใจและเสียดายความสามารถเป็นอย่างมาก เย่าเฉินเป็นต้นกล้าที่ดี แต่ในเมื่อศักยภาพได้ลดลงไปแล้ว มันก็กลายเป็นเพียงต้นหญ้าเท่านั้น แต่เมื่อมองไปที่ผนึกบนมือของเย่าเฉินที่ปรากฏขึ้นทีละอัน มันก็กระตุ้นความสนใจของเย่าหลานขึ้นอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เคล็ดวิชาหัดซ้อนทับ แต่เป็นเคล็ดวิชาระเบิดพลังภายใน มันคือเคล็ดวิชาปราณดั้งเดิมของตระกูลสาขา เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เคล็ดวิชาปราณประเภทนี้มีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก และแทบไม่มีใครสามารถฝึกฝนให้อยู่ในระดับที่สูงได้ ความคิดของเย่าหลานตรงกันข้ามกับสิ่งที่ใครๆคาดคิด เย่าหลานจำเคล็ดปราณนี้ได้จากผนึกมือ มีผู้สืบทอดเคล็ดวิชานี้เคยแสดงให้เห็น นั่นก็คือปู่ทวดของเย่าหลานเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว เขาเป็นบุคคลที่สามารถสลักชื่อของตนเองไว้บนแท่นศิลาบรรพบุรุษได้ และเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง สร้างความดีความชอบให้กับตระกูลสาขาขึ้นมา แต่น่าเสียดายที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตระกูลสาขาก็ได้เริ่มอ่อนแอลงจากรุ่นสู่รุ่นด้วยเหตุผลต่างๆมากมาย มันทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่าลูกศิษย์แต่ละรุ่นมีความสามารถที่ถดถอยลงไป เย่าหัวเป็นแบบไหน เย่าเฉินก็คงจะลงเอยเป็นเช่นนั้น อย่างไรก็ตามการใช้ผนึกมือของเคล็ดวิชาปราณนี้ ดูเหมือนว่าเย่าเฉินจะเชี่ยวชาญพอสมควร แม้ว่าศักยภาพของเขาจะถูกทำลาย แต่พรสวรรค์และจิตวิญญาณของเขาก็ยังไม่ได้สูญเสียไปด้วย ยิ่งเย่าหลานคิดในเรื่องนี้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกเสียใจมากขึ้นเท่านั้น หากเหตุการณ์นั้นไม่เกิดขึ้นศิษย์คนนี้จะสมบูรณ์แบบขนาดไหนกัน ทางด้านนอกเมื่อหลัวซูเห็นเช่นนี้ ก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ในที่สุดเย่าเฉินก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ ฮ่า นี่ไอ้พวกขี้แพ้ ตอนนี้พวกเจ้าเห็นกันแล้วหรือยัง ว่านี่คือเคล็ดวิชาระเบิดพลังภายใน ต่อให้พวกเจ้าใช้เวลาฝึกไปจน100 ปี พวกเจ้าก็ไม่สามารถเชี่ยวชาญเคล็ดวิชานี้ได้หรอก ไอ้พวกขี้แพ้ ฮะ ดูเจ้าจะภูมิใจมากเลยสินะ ข้าจะรอดูต่อไป ผู้นำกลุ่มศิษย์ชั่วพวกนี้ก็คือชิโบ พวกเขามีนิสัยชอบดูถูกผู้อื่น เมื่อพวกเขาเห็นการแสดงออกของเย่าเฉินในตอนนี้ พวกเขาทั้งหมดก็ได้เงียบลงไป ช่างน่าเสียดาย แม้ว่าพลังปราณของไอ้เจ้านั่นจะเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ก็คงกลั่นยาเสร็จไม่ทันเวลาแน่แน่ เว้นแต่ไอ้เจ้านั่นจะสามารถไปถึงระดับมหาคุรุยุทธเพื่อที่จะกลั่นยาให้ได้เร็วขึ้น แต่ตอนนี้ก็แทบไม่มีเวลาเหลือพอที่จะกลั่นยาแล้ว ในตอนนี้เหลือเวลาเพียง1 ใน 4ชั่วยามเท่านั้นผู้อาวุโสเย่าหลาน ใกล้ถึงเวลาเตรียมการประเมินแล้วไม่ใช่หรือผู้อาวุโส2-3คนมองไปที่เย่าหลานเย่าหลานเป็นผู้อาวุโสสูงสุดในสำนักศึกษาตระกูลสาขาดังนั้นทุกอย่างจึงจำเป็นต้องดำเนินการไปตามคำสั่งของเขาโดยปกติแล้วหากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นมันก็จะเป็นความรับผิดชอบของเย่าหลานเช่นเดียวกันเย่าหลานลูบเคราสีขาวของเขายังอ่อนโยนเขาพึมพำกับตนเองในที่สุดเขาก็พยักหน้า ได้ แต่ห้ามไปรบกวนศิษย์ที่ยังกลั่นยาไม่สำเร็จเผื่อเอาไว้ พวกเขาอาจจะกลั่นยาออกมาได้ทันเวลาผู้อาวุโสตระกูลทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยและเดินไปยังลานประลองสถานการณ์ทั้งหมดในตอนนี้เงียบลงทุกคนที่อยู่ที่นั่นรู้ว่าใกล้ถึงเวลาประเมินผลแล้ว หลังจากที่ผู้อาวุโสเดินเข้ามาศิษย์ 2-3 คนที่ยังกลั่นยาไม่เสร็จก็เกิดอาการวิตกกังวลพลังปราณของพวกเขาพรุ้งพล่านทำให้หม้อปรุงยาระเบิดและสุดท้ายก็กลั่นยาไม่สำเร็จควันสีดำพวยพุ่งขึ้นไปในลักษณะที่แตกต่างกันกรณีนี้เหมือนกับการทุ่มเทความพยายามทั้งหมดเพียงเพื่อความล้มเหลวในตอนท้าย แต่ในขณะนี้ผู้อาวุโสของสำนักศึกษาตระกูลทั้งหมดกลับเพิกเฉยต่อผู้คนเหล่านั้นผู้อาวุโสเดินเข้าไปบนลานประลองเพื่อประเมินเม็ดยาศิษย์ทุกคนที่กลั่นยาเสร็จแล้วก็ได้ใส่เม็ดยาลงไปในขวดเขียนชื่อของพวกเขาลงไปจากนั้นก็ยืนเรียงแถวอยู่บนลานประลองเพื่อรอผลการประเมินจากผู้อาวุโสอีกด้านยังมีองครักษ์เหล็ก5คนที่คอยจับตาดูอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดขโมยและแลกเปลี่ยนยากัน ตระกูลเย่าเป็นหนึ่งใน8ตระกูลโบราณไม่ว่าลูกศิษย์จะขาดแคลนสักเพียงใดแต่พวกเขาก็ยังมีเลือดของจักรพรรดิไหลเวียนอยู่ในตัวแม้ว่าคนรุ่นนี้จะดูไร้ประโยชน์แต่คนรุ่นต่อไปก็อาจจะมีพรสวรรค์ดังนั้นการโกงในตระกูลเย่าจึงเป็นข้อห้ามอันร้ายแรงแม้ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในตระกูลสายเลือดหลักก็ตามหากเป็นผู้กระทำผิดพวกเขาจะถูกขับไล่ออกจากตระกูลจากสิ่งนี้สามารถบอกได้ว่าผลที่ตามมานั้นร้ายแรงมากเพียงใด หากจะอธิบายด้วยหนึ่งประโยคก็คือศิษย์ของตระกูลเย่าสามารถทำอะไรก็ได้ยกเว้นสิ่งเดียวก็คือการคดโกงภายนอกบริเวณการกลั่นยาหลัวซูเหงื่อออกด้วยความกังวลเมื่อเห็นผู้อาวุโสเข้ามาในลานประลองแม้แต่คนโง่ก็ยังบอกได้ว่าศิษย์ที่ยังกลั่นยาไม่สำเร็จนั้นถือได้ว่าล้มเหลวในการแข่งขันแต่ก็ยังพอมีโอกาสอยู่บ้างหากสามารถปรุงยาให้เสร็จก่อนที่ผู้อาวุโสจะประเมินผลเม็ดยาจำนวนมากเสร็จสิ้นถึงกระนั้นเย่าเฉินก็ยังคงควบคุมเปลวไฟด้วยความเร็วไม่เร่งรีบและก็ไม่ช้าเช่นกันความสนใจทั้งหมดของเขาอยู่ภายในหม้อปรุงยาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้สนใจแม้แต่น้อย ด้านบนสุดของแท่นประเมินผู้อาวุโสกำลังเริ่มประมวลผลยาตัวแรกที่ได้รับการประเมินก็คือยาของเย่าทง ท่านผู้อาวุโสที่เคารพ ชื่อของเม็ดยานี้ก็คือเม็ดยาระงับลมจันทร์ เย่าทงเดินเข้าหาผู้อาวุโสด้วยความเคารพและโค้งคำนับเขาแนะนำเม็ดยาด้วยความอ่อนน้อมก่อนจะลุกขึ้นและเดินไปทางด้านหน้าโดยไม่พูดอะไรอีกผู้อาวุโสทุกคนพึงพอใจและพยักหน้าเย่าทงก็พยักหน้าเล็กน้อยเช่นกันเป็นการยากที่จะหาใครสักคนที่มีความสามารถมากกว่าเขาภายในศิษย์สายเลือดสาขามีเพียงกลุ่มชั้นนำเท่านั้นที่สามารถพัฒนาได้อย่างลึกล้ำและมีโอกาสที่ดีแบบนี้ได้ แต่หากพวกเขาเป็นเหมือนเย่าหัวผู้ที่มีอุปนิสัยเอาแต่ใจมากเกินไปทำให้ตระกูลสายเลือดหลักไม่พอใจพวกเขาก็จะไม่สนใจพรสวรรค์หรือความสามารถเลยแม้แต่น้อย เย่าหลานส่ายหัวและไม่คิดถึงเหตุการณ์เหล่านั้นอีกต่อไปคนคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วการคิดมากเกินไปไม่มีประโยชน์อันใดจากนั้นเย่าหลานจึงมุ่งความสนใจไปที่เม็ดยาระงับลมจันทร์ของเย่าทง เมื่อเย่าหลานเปิดขวดกลิ่นก็หอมลอยออกมาโจมตีเข้าที่จมูกพร้อมกับเขย่าจิตวิญญาณของเขา โอ้ไม่เลวทันใดนั้นเย่าหลานก็หยิบเม็ดยาออกมาแล้วใช้พลังปราณห่อหุ้มเม็ดยาย้ายไปที่ฝ่ามือ เส้นด้ายแห่งการรับรู้ทางจิตวิญญาณเข้าไปในเม็ดยาประเมินเนื้อภายในพร้อมกับประสิทธิภาพและคุณภาพของมันอย่างระมัดระวัง เขาใช้เวลาตรวจสอบไปประมาณครึ่งก้านธูปจากนั้นการรับรู้ของเย่าหลานจึงกลับคืนเขาวางเม็ดยากลับเข้าไปในขวดแล้วหันไปเผชิญหน้ากับเย่าโดยพูดอย่างนิ่งสงบว่า สูตรยาของเจ้าเม็ดนี้ ไม่ได้มาจากสมบัติประจำตระกูล มันเป็นสูตรยาชนิดใหม่ใช่หรือไม่ ถูกต้องแล้วขอรับเมื่อครึ่งปีก่อนศิษย์คนนี้ได้รับมันตอนออกไปหาประสบการณ์ที่อยู่ด้านนอกตระกูลในเวลานั้นสูตรยานี้เกือบจะถูกทำลายไปแล้วแต่เมื่อไม่นานนี้เอง ข้าได้ฟื้นฟูมันกลับมาให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งขอรับ ดีมากดีมากที่กล้าลองใช้สูตรยาใหม่ๆในการแข่งขันครั้งนี้ไม่เลวเลย เม็ดยาระงับลมจันทร์ขั้นที่3สามารถใช้ลดบาดแผลที่เกิดจากพลังปราณได้และสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือผู้ที่มีระดับนักยุทธก็สามารถกินยาเม็ดนี้ได้เช่นเดียวกันเนื่องจากระดับความเป็นพิษนั้นอยู่ในระดับที่ต่ำ และคุณภาพอยู่ในระดับสูงดีมากจริงๆเย่าหลานยิ้มจางๆเมื่อได้ยินคำพูดสั้นๆว่าดีมากและไม่เลวซึ่งมาจากคู่พูดที่เข้มงวดนี่ถือเป็นการประเมินที่สูงมากแล้วเย่าทงยังคงยืนนิ่งอยู่ด้านข้างไม่ขยับแม้แต่น้อยใบหน้าของเขาไม่แสดงความสุขใดๆเลยเขาตอบกลับอย่างช้าๆขอบคุณขอรับผู้อาวุโส เย่าหลานพยักหน้าอีกครั้งและเปลี่ยนทิศทางไปยังเม็ดยาที่สอง ลี่หยานซินก้าวออกไปด้านหน้าเม็ดยาในขวดนั้นได้รับการกลั่นโดยลี่หยานซินขณะนี้เขาโค้งคำนับอย่างสุภาพและกล่าวว่า ท่านผู้อาวุโสเม็ดยานี้มีชื่อว่าเม็ดยาผิวหินขอรับ โอ้เม็ดยาผิวหินระดับ3ช่างน่าสนใจ เย่าหลานพยักหน้าเบาๆและทำการประเมินอีกครั้งจากนั้นจึงบอกผลการประเมินออกมาว่า เม็ดยาผิวหินระดับ3สูตรยาจากคลังสมบัติตระกูลหลังจากกินไปแล้วผิวหนังจะกลายเป็นหินเป็นเวลา15นาทีทำให้มีความแข็งแกร่งจนน่าตกใจหากจับคู่กับพลังปราณธาตุดินจะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและคุณภาพยาก็จะมีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นจั่วหงเล่อที่ผอมเพรียวรีบกระโดดไปข้างหน้าพร้อมกับหัวเราะและกล่าวว่า ผู้โสตอนนี้ถึงกาข้าแล้วใช่หรือไม่เม็ดยาของข้ามีชื่อว่าเม็ดยาแยกร่างครั้งนี้ผลงานของข้าแข็งแกร่งกว่ารี่ยานซินแน่นอน เจ้ากลับไปยืนประจำที่ หากเจ้ายังทำเช่นนี้ทำเป็นเล่นแบบนี้ ข้าจะหักคะแนน จั่วหงเล่อแลบลิ้นออกมาแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ในขณะอีกด้านหนึ่งกำลังประเมินเม็ดยาอย่างต่อเนื่องเย่าเฉินก็กำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญของเคล็ดวิชาระเบิดพลังมือของเย่าเฉินสร้างตราประทับอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อเพิ่มการซ้อนทับของพลังปานในเวลานี้พลังปานจบลงด้วยการผสมผสานเข้ากับร่างกายของเย่าเฉินทำให้เย่าเฉินเหมือนเข้าสู่ระดับคุรุยุทธอย่างลึกลับแต่จริงๆแล้วสถานะแบบนี้เป็นเพียงเสมอระดับคุรุยุทธเท่านั้น ตุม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 เปลวเพลิงจำนวนหนึ่งไหลเข้าสู่หม้อปรุงยาอย่างไม่หยุดยั้งในขณะนี้ไม่ว่าเย่าเฉินจะระเบิดพลังปานออกมามากแค่ไหนผู้อาวุโสก็ไม่ได้สนใจเขาเลยในเวลานี้เวลาที่เหลือเริ่มน้อยมากแล้วในสายตาของผู้อาวุโสแม้ว่าเย่าเฉินจะสามารถใช้พลังปานเพื่อฝ่าฟันออกมาได้และได้รับพลังปานของระดับคุรุยุทธมันก็สายเกินไปแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่เย่าเฉินจะสามารถกลั่นเม็ดยาให้ทันได้ตามเวลาที่กำหนดไว้ ในขณะที่ไม่มีใครสังเกตเห็นหม้อปรุงยาของเย่าเฉินกำลังระเบิดความร้อนอันรุนแรงอย่างต่อเนื่องพลังของเปลวเพลิงนั้นได้ก้าวข้ามขอบเขตระดับคุรุยุทธไปแล้วความร้อนที่น่าสะพรึงกลัวแบบนี้เป็นสิ่งที่ระดับมหาคุรุยุทธเท่านั้นที่จะกระทำได้นอกเหนือจากความสามารถในด้านปรุงยาแล้วเย่าเฉินยังมีการรับรู้ทางจิตวิญญาณที่ดีอีกด้วยปัจจุบันการรับรู้ทางจิตวิญญาณของเขานั้นมีบทบาทอย่างมากในการกลั่นยาแม้ว่าพลังปราณของเย่าเฉินจะอ่อนแออยู่ในระดับนักยุทธแต่การรับรู้ทางจิตวิญญาณของเย่าเฉินนั้นอยู่ในระดับมหาคุรุยุทธและมากเสียจนก้าวข้ามระดับมหาคุรุยุทธไปนานแล้ว บุบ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 ในขณะที่ส่วนผสมของยาต่างๆในหม้อปรุงยาผสมเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วและสำหรับสิ่งเจือปนอื่นๆภายใต้การตรวจสอบอันเฉียบคมทางจิตวิญญาณของเย่าเฉินพวกมันทั้งหมดถูกแยกออกจากกันภายใต้การควบคุมที่ละเอียดอ่อนของพลังปานพวกมันทั้งหมดถูกขับออกจากเม็ดยาที่แข็งตัวและสิ่งเจือปนก็ตกลงไปในก้นหม้อปรุงยาสิ่งเจือปนเหล่านี้จริงๆแล้วยังคงมีพลังทางยาเหลืออยู่มากพอสมควรทำให้เย่าเฉินไม่สามารถปล่อยให้มันสูญเปล่าได้ด้วยการเร่งให้พลังปานซ้อนทับอีกครั้งเย่าเฉินก็บีบสิ่งเจือปนเหล่านี้ยังไม่หยุดหย่อนโดยใช้เปลวเพลิงของหม้อปรุงยาหลอมเพื่อชำระล้างสิ่งเจือปนซ้ำไปซ้ำมาเสียงคำรามเบาๆดังขึ้นในขณะที่พลังทางยาถูกสกัดและถูกบีบอัดเข้าไปในเม็ดยาที่แข็งตัวอีกครั้งเวลากำลังนับถอยหลังอย่างต่อเนื่องนอกจากเย่าเฉินแล้วพื้นที่โดยรอบของลานประลองก็ไม่มีศิษย์คนใดที่กำลังกันยาอยู่อีกผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอก็จะยอมแพ้และถอดใจแต่ถ้าพวกเขายังพยายามกลั่นยาต่อไปพวกเขาก็อาจจะสามารถกลั่นยาให้สำเร็จทันเวลาได้ ดังนั้นก็เป็นปกติในตอนนี้ที่เย่าเฉินกลายเป็นที่ดึงดูดสายตามากที่สุดในลานประลอง โอ้ นั่นเขายังพยายามกลั่นยาต่อไปอีกหรือเนี่ย เย่าหลานที่กำลังประเมินผลอยู่ เมื่อสังเกตเห็นจากหางตา หัวใจของเขาก็สั่นไหว เย่าหลานเริ่มมองอย่างใส่ใจมากขึ้น สิ่งที่เย่าหลานเห็นทำให้เขาอยากจะหัวเราะออกมาด้วยความขมขื่น เย่าหลานจำเม็ดยาที่เย่าเฉินกำลังพยายามกลั่นออกมาได้ มันก็คือเม็ดยาเปลวเพลิงสีเงินระดับ2เย่าหลานส่ายหัว หันศีรษะกลับมาอย่างรวดเร็ว เม็ดยาเปลวเพลิงสีน้ำเงินไม่สามารถนำมาใช้ในการแข่งขันปรุงยาบนสนามประลองได้ มันเป็นเม็ดยาระดับที่ต่ำเกินไป และเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องมองซ้ำด้วยซ้ำ ในเวลานี้ยังมีอีก5คนที่ต้องได้รับการประเมิน แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีใครเทียบเท่าเย่าทง รียานซิง และจั่วหงเล่อก็ตาม แต่คนที่ผ่านเข้ารอบที่เหลือส่วนมากก็ไม่ใช่เม็ดยาระดับสูง แต่อยู่ในระดับ2ที่ค่อนข้างไปทางแย่ หรือเทียบเท่ากับเม็ดยาเปลวเพลิงสีน้ำเงิน ถึงแม้พวกเขาจะอยู่ในระดับที่2แต่หากพิจารณาถึงประสิทธิภาพและความนิยมของเม็ดยาแล้ว ก็มีเม็ดยาที่แข็งแกร่งกว่านี้เป็น10เท่าให้เลือกใช้ เม็ดยาแต่ละเม็ดที่ผ่านการประเมิน และผู้อาวุโสบางคนถึงกับพยักหน้าด้วยความพึงพอใจเป็นครั้งคราวเหล่าศิษย์สำนักศึกษาประจำตระกูลในครั้งนี้ มีพรสวรรค์ไม่น้อยจริงๆ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่อัจฉริยะทั้งหมด แต่พวกเขาก็ยังสามารถยืนอยู่บนจุดสูงสุดของลานประลองนี้ได้ หากพวกเขาอยู่ในตระกูล พวกเขาจะด้อยกว่าเล็กน้อย แต่หากพวกเขาออกไปนอกตระกูล พวกเขาจะกลายเป็นคนสำคัญที่ทุกคนต้องการเข้าหา นี่เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของตระกูลเย่า เวลาใกล้จะหมดลงแล้ว และเย่าหลานก็หยิบขวดยาขวดสุดท้ายขึ้นมา ใช้พลังปราณห่อเม็ดยาอย่างระมัดระวัง ในช่วงเวลาสั้นๆ เย่าหลานก็เปิดปากและแสดงความคิดเห็น เม็ดยาขยายระดับ2เมื่อใช้แล้ว พลังปราณของบุคคลนั้นจะเติบโตขึ้นเล็กน้อย เม็ดยาขยายระดับ2เป็นเม็ดยาระดับธรรมดา ในแง่ของคุณภาพเม็ดยานั้นจะเริ่มต้นที่ระดับธรรมดา ระดับกลางและระดับสูง และสุดท้ายก็คือระดับสูงสุด เม็ดยาระดับสูงและระดับสูงสุดจะไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลย แต่สุดท้ายเม็ดยาระดับสูงสุดเป็นสิ่งที่สามารถพบเห็นได้ แต่ไม่สามารถนำมาครอบครองได้ เมื่อใดก็ตามที่มีเม็ดยาระดับสูงสุดเกิดขึ้น นักปรุงยาส่วนใหญ่มักจะเก็บมันไว้เป็นสมบัติส่วนตัว ขวดยาขวดสุดท้ายที่ถูกส่งมาเป็นเม็ดยาที่ทำสำเร็จอย่างเร่งรีบ การจะกลั่นยาให้เสร็จได้ถือว่าไม่เลว ดังนั้นจึงไม่สามารถรักษาคุณภาพของเม็ดยาเอาไว้ได้ ตอนนี้เย่าหลานวางขวดยาลงและประกาศว่า ครานี้ การแข่งขันในครั้งนี้ ได้สิ้นสุดลง ในขณะที่เย่าหลานกำลังจะประกาศการแข่งขันได้สิ้นสุดลงแล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงดังสนั่น ในพื้นที่การกลั่นยาโดยรอบมีควันขาวอันหนาแน่นพวยพุ่งออกมา คำพูดของเย่าหลานถึงกับหยุดชะงักในทันที เขาเหลือบมองไปยังตำแหน่งของเย่าเฉิน และสิ่งเดียวที่เห็นก็คือควันสีขาวที่ปิดกั้นการมองเห็นจากสายตาของเขา เย่าหลานสามารถสัมผัสได้ถึงการสั่นไหวของพลังปราณจากความรู้สึกนี้ อาจเป็นเพราะการกลั่นยานั้นสำเร็จแล้ว พลังงานเม็ดยาพุ่งสูงขึ้นสู่สวรรค์นี่คืออะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม นี่เขากำลังกลั่นเม็ดยาเสร็จแล้วเหรอในขณะที่มีผู้อาวุโสคนหนึ่งหันศีรษะทางนาฬิกาทรายเขาเห็นได้ว่าทรายชิ้นสุดท้ายกำลังจะร่วงหล่นลงมาเหลือเวลาเพียงอีกไม่กี่ลมหายใจเท่านั้นในขณะนี้เองเสียงดังกึกก้องก็ดังขึ้นพลังเม็ดยาที่พุ่งขึ้นสู่สวรรค์กลับมาอีกครั้งตกลงไปในหม้อปรุงยาขณะเดียวกันเขาก็ได้ใช้พลังปราณห่อหุ้มเม็ดยาสีเหลืองทองที่พุ่งลงมาลงไปอยู่ในขวดยาในมือของเย่าเฉิน พลังงานของเม็ดยากลับคืนสู่หม้อปรุงยาแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นยาชั้นยอดดวงตาของเย่าหลานมีความล้ำลึกในขณะที่เสียงของเขาฟังดูแปลกเล็กน้อยเย่าหลานไม่คิดว่าเย่าเฉินจะปรุงยาโดยดึงประสิทธิภาพของวัตถุดิบได้สูงสุดทำให้มันอาจจะไม่ใช่เม็ดยาระดับสูงสุดอย่างแน่นอนผู้อาวุโสคนอื่นๆก็หยุดดูเช่นกันเมื่อเห็นว่าเย่าเฉินเก็บเม็ดยาแล้วพวกเขาก็เดินเข้าไปตรวจประเมินเย่าเฉินใช้พลังไปจนหมดหากไม่ใช่เพราะจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเขาคงล้มพับไปแล้ว ผู้อาวุโสที่เคารพ เม็ดยาเนี่ย มีชื่อว่าเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วง เย่าหลานรับขวดยาด้วยตนเองแล้วพูดว่า ใครก็ได้มาช่วยพยุงเขาทีหลัวซูรีบวิ่งจากที่นั่งด้านข้างโดยไม่ลืมที่จะจ้องมองไปยังชิโบเพื่อเย้ยหยันหลัวซูจับเย่าเฉินเอาไว้ดวงตาของเขากระพริบไม่หยุดแต่อยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสของสำนักศึกษาหลัวซูไม่กล้าที่จะพูดอะไรแต่ดวงตาของหลัวซูกลับเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นอย่างสุดซึ้งจนแทบจะกลั้นไว้ไม่อยู่ในขณะใบหน้าของเย่าเฉินก็ปรากฏรอยยิ้มเช่นเดียวกันแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังรู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อยเมื่อมองไปที่ผู้อาวุโสเย่าหลาน เย่าหลานเปิดขวดยาและมองดูด้วยตาอากาศสีขาวจางๆไหลออกมาจากขวดยากระจายไปตามสายลมทำให้กลิ่นของยาฟุ้งไปทั่วบริเวณทันที เป็นเม็ดยาที่ดีผู้อาวุโสสองสามคนอดไม่ได้จะอ้าปากชื่นชมเช่นเดียวกันเพียงไม่นานเย่าหลานก็สามารถตรวจสอบเม็ดยาจนเสร็จได้โดยใส่เม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงกลับเข้าไปในขวดดวงตาของเย่าหลานดูสั่นเล็กน้อยเขาใช้เวลาพอสมควรก่อนจะเปิดปากและพูดว่า ดีมากดีมากเป็นเม็ดยาที่พิเศษมากเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงนี้เกิดจากเม็ดยาเปลวเพลิงสีน้ำเงินและประสิทธิภาพของมันทำไมเจ้าไม่ลองพูดดูหน่อยเล่าเย่าเฉินแค่ประโยคสั้นๆทำให้เกิดความโกลาหลเป็นอย่างมากโดยปกติแล้วผู้อาวุโสเย่าหลานจะไม่ค่อยเอ่ยคำว่าดีมากพิเศษมากในการประเมินแม้แต่เย่าทงก็ได้รับการประเมินเพียงว่าไม่เลวค่อนข้างดีเท่านั้นการที่เย่าหลานพูดว่าดีมากพิเศษมากนั้นหมายความว่าเม็ดยาที่เย่าเฉินกลั่นออกมาจะเหนือกว่าของเย่าทงใช่หรือไม่ นี่มันจะเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอทุกคนต่างจับจ้องไปที่เย่าเฉินในขณะนี้เย่าเฉินก็ได้กล่าวว่า อ๋อ ใช่แล้วขอรับผู้อาวุโส เม็ดยานี้คล้ายกับเม็ดยาเปลวเพลิงสีน้ำเงินมันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของคุณสมบัติเปลวเพลิงได้แต่แตกต่างกันตรงที่เม็ดยาเปลวเพลิงสีน้ำเงินสามารถเพิ่มได้เพียง1 ใน 10ส่วนเท่านั้นแต่เม็ดยาเนี้ยสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้ถึง5 ใน 10ส่วนหรือมากกว่านั้น5 ใน 10และมากกว่านั้นเหรอทุกคนต่างมองดูอย่างไม่อยากเชื่อสายตา ช่วยให้เพิ่มคุณสมบัติเปลวเพลิงและเพิ่มความแข็งแกร่งได้ถึง5 ใน 10ส่วนหรือมากกว่านั้นผลลัพธ์แบบนี้จะทำได้ต้องเป็นเม็ดยาขั้นที่4เท่านั้นไม่ใช่เหรอเม็ดยาที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ได้โดยตรงนั้นไม่ใช่เม็ดยาประเภทเดียวกับยาเพิ่มความแข็งแกร่งหรือยาฟื้นฟูร่างกายเม็ดยาประเภทนี้จะใช้ในระหว่างการต่อสู้หากความแข็งแกร่งของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันถึง2 ใน 10ก็สามารถตัดสินได้ว่าการต่อสู้ใครจะเป็นผู้ชนะแล้ว แล้วถ้าเพิ่มความแข็งแกร่งถึง5 ใน 10ส่วนเล่า มีผลข้างเคียงหรือไม่ ในตอนนี้มีผู้อาวุโส 2-3 คนเปิดปากถามขึ้นเพราะยากเกินจะยอมรับว่าเป็นความจริงชายหนุ่มที่พวกเขาไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำได้กลั่นเม็ดยาที่พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะคิดเม็ดยานั้นสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของพลังปราณได้ถึง5 ใน 10ส่วน เย่าหลานโบกมือและพูดว่า เม็ดยานี้ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนปัจจุบันจัดอยู่ในประเภทเม็ดยาระดับที่3ส่วนอย่างอื่นนั้นยังต้องมีขั้นตอนที่ลึกซึ้งกว่านี้ในการประเมินก่อนที่เราจะสามารถประเมินขั้นตอนสุดท้ายได้เสียงของผู้อาวุโสเย่าหลานดูต่ำลงเล็กน้อยขณะที่เขาประกาศขึ้นผู้ชมต่างโห่ร้องผู้อาวุโสเย่าหลานไม่สามารถประเมินเม็ดยาได้ในทันทีนี่มันเม็ดยาแบบใดกันการแสดงออกอันยอดเยี่ยมของเย่าเฉินทำให้ฝูงชนนั้นตกตะลึง เอาละพอแค่นี้ก่อนการแข่งขันในครั้งนี้ได้จบลงอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับการจัดอันดับนั้นจะประกาศในช่วงเย็นบนกระดานประกาศของสำนักศึกษาตระกูล หลังจากที่เย่าหลานประกาศจบเขาก็มองไปที่เย่าเฉินอย่างลึกซึ้งอีกครั้งขณะที่เย่าหลานพาผู้อาวุโสทั้งหมดออกไป เมื่อผู้อาวุโสเดินออกไปเหล่าศิษย์สำนักศึกษาตระกูลทั้งหมดก็มองไปที่เย่าเฉินด้วยความอิจฉาริษยาแม้แต่ผู้อาวุโสเย่าหลานก็ไม่สามารถระบุระดับเม็ดยาได้ไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นเยี่ยงไรชื่อเสียงของเย่าเฉินภายในสำนักศึกษาตระกูลจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่6เรียบร้อยแล้วนะครับแหมเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ